ถ้าการเป็นคริสเตียนไม่ได้ช่วยอะไรฉันล่ะ ผู้เขียนอวินโทมัส ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก วาย เอ็ม ไอ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ผมอยากจะเริ่มต้นโดยการบอกว่า ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณนะ คุณคงมีหลายเหตุผลเลยทีเดียวที่ว่าการเป็นคริสเตียนอาจจะไม่ตอบโจทย์ หรือบางทีก็ดูจะเป็นภาระมากกว่าที่คิด บางทีคุณอาจรู้สึกว่าคุณได้ผ่านเรื่องแย่ๆในชีวิตมาเยอะ เช่น ตกงาน มีปัญหาด้านการเงิน ถูกทำร้าย มีปัญหาสุขภาพ หรือแม้กระทั่งสูญเสียคนที่คุณรักไป หรือบางทีคุณอาจแค่รู้สึกเคยชินกับการใช้ชีวิตที่สะดวกสบายในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการ เพียงแค่กดสั่ง หรือคลิกหน้าจอ หลายคนมีความเชื่อว่าเพียงแค่ตั้งใจลงมือทำ และมีเครือข่ายที่รู้จักที่ดีๆ ก็สามารถประสบความสำเร็จ และมีความมั่งคั่งทางด้านการเงินได้ตลอดชีวิต และในทำนองเดียวกัน เมื่อชีวิตต้องเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบาก คุณก็เริ่มสงสัยว่า แล้วจะเชื่อพระเจ้าไปทำไมล่ะ เพราะในขณะที่เราต้องเผชิญกับความเจ็บปวด เราได้แต่สงสัยว่าพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์และพระเจ้าผู้ทรงรักเราหวงแหนเรานั้นอยู่ที่ไหน และเมื่อเรามีทุกอย่างที่ต้องการแล้ว เราก็มองไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาผู้อื่นเลย คุณอาจจะประหลาดใจเมื่อได้รู้ว่าพระคัมภีร์กล่าวถึงเรื่องพวกนี้ไว้อย่างไรบ้าง และพระเจ้าทรงสามารถเติมเต็มทุกสิ่งในชีวิตของเราได้อย่างเหมาะเจาะขนาดไหน โดยการเรียนรู้ผ่านชีวิตของโยบ และคริสเตียนยุคก่อตั้งคริสตจักร เพราะนั่นจะช่วยให้เราสามารถเรียนรู้ได้ลึกถึงตัวตนที่แท้จริงของเรา และความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า จะส่งผลให้เราสามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เจอด้วยท่าทีที่ต่างออกไป ลองใคร่ครวญเกี่ยวกับความสำเร็จและความทุกข์ เรามาเริ่มกันที่เรื่องราวของโยบ ชายผู้เผชิญกับสถานการณ์ที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว และคุ้นเคยดีกับชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง และชีวิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยาก ในพระธรรมโยบบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเราจะเห็นได้ว่าโยบนั้นเป็นผู้ชายที่ดีพร้อมและเที่ยงธรรม เป็นผู้ยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้าย เขาเป็นคนมั่งมีและพระเจ้าก็ทรงอวยพรเขาอย่างมาก ถึงขนาดที่ได้รับขนานนามว่าเป็นคนที่มั่งคั่งที่สุดในบรรดาชาวตะวันออก แต่น่าเศร้า เพราะเมื่อเรื่องราวดำเนินต่อไป เราได้เห็นหายนะครั้งแล้วครั้งเล่าในชีวิตของเขา ที่ไม่เพียงแต่พรากความมั่งมีไปจากเขาเท่านั้น แต่ได้พรากลูกๆไปจากเขาด้วย และหลังจากนั้นก็เป็นสุขภาพของเรา และลองจินตนาการดูสิว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น เหมือนจะมีต้นตอมาจากการโจมตีของซาตาน หากดูผ่านๆที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น ก็ดูเหมือนจะเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายคนประสบกับความรู้สึกที่ว่า พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์และพระเจ้าผู้ทรงรักเราหวงแหนเรา ทำไมถึงปล่อยให้คนของพระองค์ทนทุกข์อยู่ อย่างไรก็ตาม ทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้โยบเผชิญ เขาอดทนวางใจในพระองค์ และเชื่อในฤทธิ์อำนาจของพระองค์ มีบทสนทนาที่น่าสนใจตอนหนึ่งที่ภรรยาของโยบบอกให้เขาแช่งด่าพระเจ้า และจบชีวิตของตัวเองไปซะ แต่โยบกลับตอบว่า เราจะรับสิ่งดีจากพระเจ้า และจะไม่รับสิ่งไม่ดีบ้างหรือ พระคัมภีร์กล่าวว่าในขณะที่โยบทนทุกข์อยู่นั้น เขาก็ไม่ได้ทำความบาปใดๆ นั่นทำให้ต้องตั้งคำถามต่อว่า อะไรกันที่ให้ความมั่นใจและความแน่ใจแก่โยบที่ทำให้เขายังคงวางใจในพระเจ้า แม้ว่าเขาจะเห็นชีวิตของตนเองเพียรสร้างมาพังทลายต่อหน้าในพริบตาเดียว ในขั้นแรก โยบตระหนักได้ว่าทุกสิ่งที่เขามีล้วนเป็นของพระเจ้า เขากล่าวว่า ข้ามาจากครรภ์มารดาตัวเปล่า และข้าจะกลับไปตัวเปล่า พระยาเวห์ประทาน และพระยาเวห์ทรงเอาไปเสีย สาธุการแด่พระนามพระยาเวห์ และนี่เองเป็นข้อแตกต่างจากสิ่งที่โลกพยายามบอกกับเรา ว่าทุกสิ่งที่เรามีนั้นเป็นของเรา และเราสมควรได้รับความสำเร็จ ความสุข และความสะดวกสบายทุกอย่าง โยบเตือนให้เราตระหนักว่าพวกเราเป็นเพียงมนุษย์ เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระปัญญาและพลานุภาพ เมื่อตระหนักได้ว่าพระเจ้าทรงสร้างเขามาอย่างไร โยบก็ถ่อมใจลง เขารู้ว่าพระองค์เปี่ยมไปด้วยความชอบธรรมและอำนาจที่จะพาเขาข้ามสิ่งต่างๆไปได้ เพราะไม่มีใครสามารถเทียบได้กับพระองค์และความสามารถของพระองค์ พระเจ้าทรงยืนยันแก่โยบว่า พระองค์จะทรงตอบทุกคำถามและการคร่ำครวญของเขาโดยการเปิดเผยผ่านสิ่งที่พระองค์ทำ แต่การทรงสร้างตลอดจนสิทธิอำนาจสูงสุดของพระองค์ในฐานะผู้สร้างต่อสิ่งที่ทรงสร้างทั้งปวง ไม่ว่าสถานการณ์ของเราบนโลกนี้จะเป็นอย่างไร เราก็ยังคงเป็นผลงานการทรงสร้างของพระเจ้า สำหรับเราที่เป็นผู้เชื่อ กุญแจสำคัญก็คือ การตระหนักให้ได้ว่า พระผู้สร้างของเรานั้นยิ่งใหญ่และทรงสมควรได้รับการสรรเสริญ ให้เราเลือกที่จะวางใจในพระองค์ นั่นหมายความว่าสำหรับคริสเตียนเราต้องมีความสุขกับทุกสถานการณ์ในชีวิตอย่างนั้นหรือ ยกตัวอย่างจากการคร่ำครวญของโยบในบทที่สาม ถึงแม้เราเป็นคริสเตียน แต่เราก็ยังรู้สึกเศร้า เนื่องจากความเจ็บปวดและความทุกข์ได้อยู่ดี และนั่นเองคือส่วนหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าเรานั้นเป็นมนุษย์ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ให้เรามุ่งดูการตอบสนองสุดท้ายของโยบ คือการที่เขานมัสการพระเจ้าและตระหนักเห็นความจำกัดของตนเอง และความเชื่อของโยบก็ได้รับการพิสูจน์แล้ว เมื่อพระเจ้าตรัสตอบโยบและทรงตำหนิเพื่อนๆของเขาที่ได้กล่าวว่าโยบเป็นคนอธรรมและโง่เขลา พระเจ้ายังทรงทำงานอยู่ภายในเรา พระธรรมยากอบเริ่มต้นด้วยคำตักเตือนที่น่าสนใจต่อคริสตจักรยุคแรกเริ่มคือ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี เมื่อท่านพบการทดลองใจต่างๆ เพราะพวกท่านรู้ว่าการทดสอบความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความทรหดอดทน ผมเข้าใจว่านั่นคงไม่ใช่คำแนะนำที่ผมเองอยากได้ยินเหมือนกัน หากผมกำลังเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบาก ลองจินตนาการว่าคุณต้องเดินไปบอกกับแม่ที่เพิ่งสูญเสียลูกสิว่า คิดเสียว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วกันนะ มันคงเป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดและโหดร้ายมาก แต่ยากอบไม่ได้จบตรงนั้น เขาอธิบายต่อว่า สิ่งที่เหลืออยู่ในบั้นปลายของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจน ในความมั่งมีหรือแร้นแค้น เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นพร้อมกับความร้อนแรงกล้า ก็ทำให้หญ้าเหี่ยวแห้งและดอกหญ้าก็ร่วงหล่น และความงามของมันก็สูญสิ้น คนมั่งมีก็เช่นกัน เขาจะสูญสลายไปในระหว่างที่เขากำลังวุ่นวายอยู่กับการดำเนินธุรกิจ ไม่ว่าชีวิตของเราจะไปในทิศทางแบบไหน ชะตากรรมของเราล้วนไม่แตกต่างกัน วันหนึ่งชีวิตของเราก็ต้องจบลง และทุกสิ่งที่เรามีในชีวิตนี้ไม่ว่าจะทุกข์หรือสมหวังก็ล้วนจางหาย ชีวิตของโยบเองก็เป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องนี้ เราเองก็เห็นว่าสถานการณ์การระบาดที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ได้ทำให้ธุรกิจทั้งเล็กทั้งใหญ่ต้องปิดตัวลงไปอย่างมากมายแค่ไหน และเหลือไว้เพียงหนี้สินกับหัวใจที่แตกสลาย หรือแม้กระทั่งการที่คนได้โชคก้อนโตหรือเสียทรัพย์ก้อนโตอย่างรวดเร็วในตลาดหุ้น เรื่องราวเหล่านี้ทำให้เราเห็นว่ามันมีอีกหลายปัจจัยและหลายตัวแปรที่ทำงานอยู่ในชีวิตของเรา ในท้ายที่สุด แม้ว่าเราจะทุ่มเทแค่ไหน มันก็ไม่ได้รับประกันว่าชีวิตของเราจะออกมาในรูปแบบใด แต่อย่างไรก็ตาม ยากอบได้หนุนใจเราว่า ท่ามกลางความไม่แน่นอนของชีวิต ก็ยังมีสิ่งที่แน่นอน และเป็นยิ่งกว่าความคาดหวังกำลังรอเราอยู่ข้างหน้า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พบเจอในชีวิตนี้ แต่แน่นอนว่าคนที่สู้ทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุข เพราะเมื่อเขาผ่านการทดสอบแล้ว เขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ ถ้าหากเรากำลังคิดไปเองว่า การเป็นคริสเตียนหมายความว่าเราจะไม่ต้องเผชิญกับความทุกข์ใดๆเลย มันก็ไม่แปลกที่จะทำให้เรารู้สึกว่าการเป็นคริสเตียนนั้นไม่ได้ช่วยอะไร แต่จากสิ่งที่ยากอบสอนก็คือ ในทุกบททดสอบที่เราต้องเผชิญ บททดสอบที่อาจทำให้เราต้องเจ็บปวด ล้วนเป็นบททดสอบที่จะทำให้ความเชื่อของเราบริสุทธิ์และเป็นจริง และเมื่อเราเลือกที่จะอดทนถึงวินาทีสุดท้าย เราก็จะไปถึงวันที่เราเป็นอิสระจากความเจ็บปวดทั้งปวง และได้รับรางวัลอันเป็นนิรันดร์ ซึ่งทุกสิ่งที่เรามีในชีวิตนี้เทียบไม่ได้เลย ถ้าคุณกำลังเผชิญกับปัญหาที่หนักหนาอยู่ และรู้สึกราวกับว่าพระเจ้าทรงอยู่ห่างไกลเหลือเกิน ขอหนุนใจให้คุณมีความกล้าหาญเหมือนอย่างโยบและยากอบ อย่าเพิ่งยอมแพ้ เพราะความเจ็บปวดของคุณจะไม่สูญเปล่าไป ผมขออธิษฐานให้คุณอยู่ท่ามกลางผู้คนที่ไม่เพียงแต่รักและสนับสนุนคุณเท่านั้น แต่ขอให้เขาหนุนใจคุณถึงรางวัลยิ่งใหญ่ในสวรรค์ที่เราได้รับแล้วผ่านการสิ้นพระชนม์และฟื้นคืนพระชนของพระเยซูด้วย และหากที่ผ่านมาคุณได้ฝากความหวังไว้ในชื่อเสียงเงินทองที่คุณสร้างขึ้นมา ขอให้คุณได้ใช้เวลาใคร่ครวญสักนิดว่า คุณจะทำอย่างไรต่อไป หากสิ่งเหล่านี้ที่คุณมีถูกพรากไปจากคุณหมดภายในวินาทีเดียว ความสวยงามจะร่วงโรยไป ความมั่งคั่งจะสูญหายไป และเกียรติยศชื่อเสียงจะถูกลืมเลือนไป แต่พวกเราที่เชื่อ เรารู้ว่ามีความหวังที่อยู่เหนือไปกว่าทุกสิ่งที่โลกให้ และผู้ที่เลือกพึ่งพาพระเจ้าจะไม่ขาดสิ่งดีสิ่งใด เมื่อพระองค์เสด็จกลับมาหรือตรัสเรียกเรากลับไป อย่าให้เราหลงติดตามความสำเร็จที่เปราะบางและไม่ยั่งยืนของโลกเลย แต่ให้เรามุ่งมั่นทุ่มเทในแผนงานของพระเจ้า และยืนหยัดในพระสัญญาของพระองค์ที่เป็นนิรันดร์มั่นคงและไม่เปลี่ยนแปลง กลับมาที่คำถามใหญ่ของเรา ผมหวังว่าการได้ใคร่ครวญในพระธรรมโยบและยากอบ จะช่วยให้เราตระหนักได้ว่าการเป็นคริสเตียนนั้นไม่ใช่แค่ว่าพระเจ้าจะทรงกระทำการใดเพื่อชีวิตของเราได้บ้างในขณะนี้ แต่นั่นรวมถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำสำเร็จแล้วเพื่อไถ่พวกเราไว้ และสิ่งที่พระองค์ทรงกำลังทำอยู่ในชีวิตของเรา เพื่อเตรียมเราให้พร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะมาถึงอีกด้วย